สวัสดีครับผม FC สวัสดี FC ท่านครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิป แจกสูตรนะครับผม แจกสูตรนะครับผม ลาวพัฒนานะครับผมสูตรที่ 4 ของเลขนาคราชนะครับผมนะครับ ให้ FC ดูนะครับผมสำหรับสูตรนี้ ก็เข้ามาแล้วนะครับต่อเนื่อง 14 งวดติดนะครับผม แต่ว่ามีสูตรแล้วก็ทำดูย้อนหลังได้นะครับผม นะครับผมเป็นสูตรระยะยาวนะครับผม นะครับมีเข้ามีหลุดแต่เวลาเดินก็จะเดินยาวนะครับหลุดก็ไม่น่าเกินครั้งหรือ 2 ครั้งต่องวดนะครับ สูตรนี้ก็เดินทางมา 14 งวดติดนะครับผม แต่ก่อนที่จะดูตัวเลขแนวทางแจกสูตรกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูแนวทางกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับผมก็เข้ามาแล้ว14งวดติดนะครับผมนะครับ14งวดติดนะครับ ก็เดี๋ยวเลขเราจะทำให้ดูนะครับย้อนหลังตั้งแต่วันที่18ธันวานะครับผม18ธันวาคม2567นะครับ ก็มาดูกันครับผม วันที่18ธันวาคมนะครับผลที่ออกนะครับ18ทค นะครับผม เลขราชลงให้ดูไปแล้ว2คลิปนะครับที่แจกสูตรนะครับผม นะครับ2คลิปแล้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมด4คลิปนะครับผมจะแจกสูตร4สูตรให้นะครับ เป็นสูตรหลังบ้านที่เข้ายาวนะครับผมสูตรเล็กน้อยเลขราชไม่ลงให้นะครับผม นะครับ ชื่อสูตรก็คือสูตรหวยพวงนะครับผมใช้ได้ นะครับเป็นสูตรอมตะที่สามารถใช้ได้นะครับผม ตลอดนะครับผม มาดูครับผลของที่18นะครับผลที่ออก92 37 41นะครับผม สูตรนี้ใช้หลักร้อยครับผมใช้หลักร้อยนะครับผม บวก9นะครับใช้หลักร้อยบวก9นะครับ ครับก็มาบวกกันเลยครับ7บวก9เท่ากับ6นะครับผม นะครับ6ลบ2ครับผม นะครับ สูตรนี้จะมีความสลับซับซ้อนตรงตั้งแถวนะครับผมนะครับ ทีนี้ครับผมใช้6นะครับผม 6บวก2ก็จะเป็น6ลบ2ก็จะเป็น4 6นี่ต้องบวก3ครับผม6บวก3นะครับก็จะเป็น9นะครับผม มันจะยากตรงตั้งสูตรนี่นะครับผมนะครับอันเดียวกันนะครับผม นะครับ9นะครับผม9ก็ไปบวก2นะครับ ก็เป็น1นะครับ2 3นะครับ สูตรนี้นะครับผมจะใช้ทั้งหมด15คู่เจาะนะครับ จะมี15คู่เจาะนะครับจะน้อยกว่าสูตรอื่นทุกสูตรนะครับผมนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดนะครับ เป็นตัวตัดให้น้อยลงนะครับ แต่ก็นำมาแจกให้ดูนะครับ เรามาทำให้ดูก่อนนะครับผม ใน6ตัววินนี้จะได้ทั้งหมด15คู่เจาะนะครับผมก็จะมีนะครับผม6 4นะครับผม6 9 6 1 6 2 6 3 4 9 4 1 4 2 4 3 2 3 9 1 9 2 9 3 1 2 1 3ครับ นะครับ ตัวเด่นครับ นะครับ 9บวก1นะครับผมเป็นตัวรูดนะครับตัวนี้9บวก1เท่ากับ0ครับผม0 1อีกสูตรหนึ่งครับใช้4ตัวนะครับเดี๋ยวมันตัดนะครับเดี๋ยวค่อยมาตัด นะครับผมก็จะเป็น6นะครับ6กับ4นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผลจะออกตัวใดยังไงมาดูครับ ตัวไหนที่มีนะครับผม0164เอาทั้งหมดนะครับผม0164มันแถวแรกนี้ติด6หมดเลยนะครับ ติด6แถว2ครับ ติด4เอาหมดทุกตัวครับ นะครับผม นะครับผม ติด1ครับ ติด1เอานะครับ ถูกตัดออกไปแค่ นะครับผม 92 93 23 ตัดไป 3 คู่ เพราะนั้นใน 15 คู่ก็จะเหลือ 12 คู่เจาะนะครับ 12 คู่เจาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 คู่เจาะ ใน 12 คู่เจาะนั้น จะมีคู่ใดติดบ้างนะครับ เราก็มาดูผลของวันที่ 20 นะครับผมผลของวันที่ 20 ธันวานะครับผม 20 ทคนะครับผม FC 67 ผลที่ออกครับผม 215092 215092 ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นะครับผม0192 50 นะครับ 50 ตัวนี้นะครับผมตัวรูดเราเข้า ไปที่0ตรงนี้ นะครับผม เข้าไปที่รูด0ตรงนี้นะครับล่าง ครับตรงนี้ แต่คู่วินนะครับคู่วินนะครับที่คัดเน้นนะครับคู่วินคัดเน้นไม่เข้า แต่ไปเข้าคู่เจาะตรงนี้นะครับผม92 บนนะครับ ดูดีๆนะครับ FC นี่ครับบนนะครับ เห็นไหมครับ สูตรไม่ใช่ว่านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะจะเข้านะครับบางทีเข้าแบบนี้นะครับที่เลขถ้าทำให้ดูนะครับ ตัวเลขแต่ทุกตัวเลขไม่ใช่ว่าไม่มีที่มานะครับ FC เลขราชอยากบอกว่านะครับ การทำนะครับตัวเลขนี้ค่อนข้างลำบากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับ คนทำสูตรเองนะครับผม เวลานำไปใช้งานก็ยังไม่ถูกนะครับผมเพราะนั้น อยากให้นะครับวิเคราะห์นะครับส่วนที่เลขราชทำให้ดูนี้นะครับเป็นสูตรที่เดินระยะยาวนะครับอยากให้ นะครับ เอาไปทำดูได้นะครับทำดูเองได้นะครับผมเพราะเป็นสูตรไม่ยากที่เลขราชนำมาทำให้ดูนี้นะครับผม นะครับมาดูครับผมนะครับวันที่ 23 จะเข้าไหมครับใช้0บวก9นะครับผม0บวก9เท่ากับ9นะครับ9ลบ2เท่ากับ7นะครับ9นี้ต้องไปบวก3นะครับผมเนี่ยครับตอนตั้งสูตรจะลำบากหน่อยนะครับ2นะครับ2บวก2นะครับ เท่ากับ4นะครับ5แล้วก็6นะครับผม นะครับ 5 6 เลขล่างก็จะทำตัวรูดตัวเด่นไว้นะครับ9 9นะครับผม ก็จะเป็น1กับ2นะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น9กับ7นะครับ นะครับ9กับ7นะครับ นะครับ ตัวนี้เลขล่างจะไม่วินนะครับผมจะเอาผลของที่23มาให้ดูเลยนะครับผมนะครับจะไปวินวันที่25นะครับ นะครับ นะครับ23ธันวานะครับผม23ธันวาผลที่ออกนะครับ นะครับ นะครับผม FC จะเห็นว่านะครับเห็นว่าตัวเลขตัวนี้มันจะน้อยกว่าคนอื่นต่อชุดในสูตรอื่นนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวคัดนะครับ ขนาดตัวคัดเห็นไหมครับผมตัวคัดที่น้อยตัวอื่นเห็นไหมครับ ยังไม่เข้าใน ตัวเน้นนะครับผมมาเข้านอกกรอบเห็นไหมครับ92นะครับมาดูครับครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับวันที่23ธันวานะครับ819285 819285นะครับ เราก็มาดูกันก่อนครับ มาดูตรงนี้ครับผมชุดวิน มี92ไหมครับเข้า92ตรงนี้นะครับผม นะครับผม เข้า92ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ นะครับผม85มีไหมครับมีแต่5นะครับไม่มี8นะครับ ส่วนตรงนี้ครับเราเข้ารูด2และรูด9นะครับล่างนะครับ นะครับผม นะครับ มาดูต่อครับผมสูตรจะเดินไหมครับวันที่25จะเข้าหรือไม่เข้าเราก็มาดูกันก่อนครับ หลักร้อยครับบวกด้วย9นะครับผมหลักร้อยบวกด้วย9นะครับ2บวก9นะครับผม2บวก9เป็น1นะครับ นะครับ ลบ2นะครับผม11ลบ2เหลือ9นะครับเหลือ9นะครับผม11ลบ2เหลือ9ตั้งสูตรครับ1บวก3นะครับ1บวก3เท่ากับ4 4เพิ่ม2เท่ากับ6นะครับ เพิ่ม1ครับเป็น7เป็น8นะครับผม ได้1 9 4 6 7 8นะครับผม4 9นะครับ1 9 4 6 7 8ตัวเด่นตัวรูดครับผมนะครับ นะครับ9บวก5ครับผมรูด4 5นะครับ ครับผมรูด4 5รูดครับ1ลบ2 11ลบ2นะครับเหลือ9นะครับ นะครับ มาดูผลครับวันที่25ผลออกไหลของวันเมื่อวานนี้ครับ25นะครับว่าสูตรเดินยังไงนะครับผม FC ก็นำไปทำย้อนหลังดูนะครับว่าเข้าจริงไม่จริงนะครับเลขล่างมีหลักฐานทุกตัวนะครับผมมีหลักฐานทุกตัว นะครับ ผลที่ออกวันที่25นะครับผม 449989 449989เราก็มาเช็คดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นมาดูตัววินก่อนครับ มี99มี89ไหมครับผมเข้าไปที่89ตรงนี้ครับผมนี่ครับ เข้าบนนะครับผมจะเห็นได้ว่าสลับบนล่างบนล่างอยู่นะครับ ส่วนตัวเด่นตัวรูดครับผมเข้าตัวไหนครับ เข้ารูด9บนล่างนะครับผมนี่ครับผม ล่างตรงนี้บนนะครับผมนี่ครับ จริงๆเข้า3เด้งนะครับเพราะมันมี99นะครับ นี่ครับผม ทีนี้จะมาทำให้ดูครับวันที่27ก็คือตรงนี้นะครับที่จะออกวันที่27นะครับ เข้าไม่เข้าก็มาดูตามสูตรนี่นะครับผมหลักร้อยนะครับผมบวก9นะครับผม นะครับ9บวก9เป็น8นะครับผม8ลบ2เหลือ6นะครับ ตั้งสูตรครับผมบวก3 3บวก8เป็น1นะครับ1บวก2เป็น3 4 5นะครับผม8 6 1 3 4 5 8 6 1 3 4 5นะครับผม ตัวรูดครับ บวก9บวก9ตัวรูดครับผม8และ9นะครับผม8ครับอีกชุดหนึ่ง8ลบ2 6จะได้ตัวเด่น8 9 6นะครับผม8 9 6นะครับ เราต้องทำวินเต็มครับเพราะว่ามันเป็นชุดที่จะออกของวันนะครับวันที่27คือวันพรุ่งนี้นะครับผมวินกันเลยครับ นะครับผม8 6ครับผม8 1 8 3 8 4 8 5 6 1 6 3 6 4 6 5 4 5 1 3 1 4 1 5 3 4 3 5ครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ FC นะครับ ติด8ติด9ติด6เอาทุกตัวนะครับ แถวแรกติด8ทุกตัว นะครับ บางคนเห็นขีดงี้อ้าวมันก็น่าทุกตัว ทั้งหมดนะครับผม นะครับ จาก21ตัวจะเหลือ11คู่จาก15คู่จะเหลือ11คู่นะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับเรามาวัดกันว่านะครับ เอาผลนะครับผม11คู่ถือว่าน้อยนะครับบนล่างนะครับผมถือว่าน้อย แล้วก็จะมาทำการคัดตัวสุดท้ายอีกนะครับอย่างที่เรียกว่าทำให้ดูนะครับตรงนี้คือสูตรเต็มนะครับ มาดูครับ6แถว2นะครับแถว2 6นะครับผม นี่ครับ แถว3ครับที่ติด8ติด6ติด9นะครับไม่มีแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9คู่นะครับ9คู่เจาะ เราก็เอาลงมาตรงนี้ครับ รูดนะครับผม8เท่ากับ รูด6เท่ากับนะครับ8 6ไปกลับนะครับผมบนล่าง8 1ทำไมถึงบนล่างเนี่ยครับเห็นไหมครับบนล่างนะครับ8 3 8 4 8 5 6 1 6 3 6 4 6 5นะครับผม FC ทีนี้เราก็มาเช็คดูครับผมสูตรนะครับไปชนกับที่เลขละทำให้ดูในคืนของวันที่25ที่ผลออกนะครับโดยใช้สูตรแม่สูตรตัวที่เข้ามานานที่สุดนะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับ ชนตัวไหนครับ มี8ไหมนะครับ8นะครับ8 6มีไหมครับ8 6มีนะครับนี่ครับ 81มีไหมครับ81มีนะครับ82มีไหมครับ82ไม่มีครับ84มีไหมครับนี่ครับ84 85มีไหมครับผม85นี่ครับผม นี่ครับ85 80ไม่มีนะครับผมนะครับ6ครับ61นี่ครับผม63ไม่มีครับ64มีนะครับผม65นี่ครับผมนะครับ นี่คือแม่สูตรที่ทำให้ดูในคืนวันแรกนะครับที่เดินทางมาแล้วนะครับผม25งวดหลุด1งวดนะครับผม เนี่ยครับที่ทำให้ดูนะครับผมแจกเป็นแนวทางนะครับผม นั้นสูตรนี้เราก็ยังเน้นไปที่8อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะครับเน้นที่8นะครับเห็นไหมครับผม FC นะครับผม นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมเหลืออีกนะครับผม ยังเหลืออีกหนึ่งสูตรที่จะทำให้ดูคือสูตรนี้นะครับผมนะครับ สูตรนี้ก็เดินมานะครับผมเนี่ยครับผมนะครับ10กว่างวดเหมือนกันนะครับผม FC นะครับผม นะครับ นะครับ นะครับผมนะครับ ต่อไปจะเป็นสูตรนี้นะครับผมที่ทำให้ดูนะครับผมนะครับ ครับมีที่มาที่ไปทุกตัวนะครับผม FC เอาละครับ ขออวยพรทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ